สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่ 6 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับ ก็มีพระมาให้ชมหลากหลายกันนะครับ วันนี้นะครับ จะเน้นหล่อโบราณนะครับ วันนี้จะมีแปลกๆมาให้ชมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มองค์ที่ 1 กันนะครับ ชินราชวัดอุบลนะครับ พอดีได้มา2องค์นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณชินราชนะครับ วัดอุบลนะเนื้อทองผสมนะครับ มียันด้านล่างนะครับ เหรียญหนาๆนะครับ เขียนว่าวัดอุบลด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้านะ ดำๆนี่เป็นขี้เบ้านะครับ องค์ละ350นะครับ2องค์นี้นะครับ รอยประกบข้างนะครับ หล่อช่อมานะครับ350 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้จะเป็นวัดห้วยเขนนะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน มีหลุมเป็นรูรอยช่อนะครับรอยช่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับ วัดห้วยเขนขอ350นะครับ พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทองนะครับ ขออภัยนะครับ จำชื่อผิด หลวงพ่อทับวัดทองนะครับ พระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ จะเป็นเนื้อสำริดนะครับสำริดออกเหมือนสำริดเงินนะครับเนี่ย เพราะเนื้อจะแบบ เหมือนสีเงินเงินนะครับเนี่ย มีขี้เบ้านะครับตามซอก องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระพุทธนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์หลังยันนะครับหลังจานนะครับนี่ก็จะจานทะลุขึ้นไปบน จาน ทะลุขึ้นไปบนนี้เลย เมฆสิทธิ์หลังจานแล้วก็มีจานด้านล่างด้วย องค์นี้ขอ500นะครับ500พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะไปเร็วหน่อยนะครับ องค์นี้ปิดตาผมไม่ทราบที่นะแต่เห็นยันเนี่ยผมก็คิดว่าเป็น อาจจะมีสองที่นะครับยันแบบนี้ มีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกกับ ทางภาคใต้นะครับ นี่ก็ออกเหมือนสำริด แต่สำริด ไปทางแก่เงินนิดๆนะครับ เงาเป็นสีเงินนะองค์จริง3องค์4องค์นะครับที่ได้มานะ ยันจะเป็นเส้นขนมจีนแบบนี้นะครับ เนี่ยยันอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทาหรือว่าภาคใต้นะ วันนี้ขอ500นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ เหมือนหลวงพ่อทาก็เหมือนนะครับเพราะยัน ยุ่งๆอย่างเงี้ยนะครับ พระปิดตานะครับ จะเหมือนศิลปะภาคใต้ก็คล้ายๆเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับถ้าสำริดนะครับสำริดนี่เป็นโลหะผสมหลายอย่างนะครับ ว่าจะแก่อะไรมากกว่ากันนะครับ แก่เงินแก่ประหลอดแก่ ทองแดงแก่ เงินอะไรเงี้ยครับหลายอย่างนะครับ องค์นี้ขอ500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แต่ว่าจะเป็นสำริดแก่เงินนะ เพราะว่าช่อเนี่ยบางทีหักอย่างนี้ได้เลย แทบจะไม่ต้องเลื่อยออกเลยนะครับ ทุบๆออกบางทีพระหักออกไปเลยนะครับ แค่ทุบๆเบ้าออกนะครับ หลวงปู่เอี่ยมยันยุ่งนะครับ องค์นี้ขอ500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ